สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะตอนนี้ก็ หิวแล้วนะครับหลังจากที่ลงคลิปไปทั้งหมด สิบสอง คลิปใน ในวันนี้นะฮะ เร่งลงคลิปเพื่อให้ เอฟ ซี เห็นว่าเสือพาไปมาถึงโคกหนองนาจำปาดงแล้วนะฮะอย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปให้ด้วยนะครับผม นะตอนนี้ นะมาอยู่ที่ร้านชื่อร้าน น้องแก้ม น้องก้าวนะฮะ <laughs> น่ารักมากเลยชื่อร้านนะน้องแก้มน้องก้าว นะเป็นอาหาร
น่าจะไปช่วยลูกสาว
ตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มเส้นส้มตำขนมจีนอ่าแล้วก็น้ำแข็งใสนะฮะขายหลายอย่างมาก แต่ว่าวันนี้ต้มเส้นไม่ได้ขายนะฮะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่าคนน้อยนะครับก็เลยอ่ะนะ
มาดูเสือ
กินส้มตำก็ได้เนาะนะ พี่เสือสั่งตำทะเลนะอ่ะมาดูกันนะฮะหน้าตาของตำทะเลนะที่พี่เสือสั่งไปจะเป็นอย่างไรนะนี่คือเสือกินแซ่บ อี พี ที่เก้าสิบหกนะฮะ ร้านนี้ก็จะนะอยู่ที่หมู่บ้าน จำปาดงนะฮะ เปิดใหม่ได้ไม่นานนี้เองนะผมรู้สึกจะเปิดยังไม่ถึงเดือนเนาะนะครับ คือเห็นร้านนี้ตั้งแต่เขาถมดินนะตั้งแต่เริ่มทำพื้นขึ้นเสาเนาะนะครับ จนวันนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะดูนะฮะ เมนูเขานะฮะ โอ้นะฮะก็ตกแต่งสวยงามมากเลยนะฮะดูบันไดขึ้นร้านสิครับผมดูดอกไม้นะฮะ
นี่นะคะเมนูต่างๆนะคะแล้วแต่เราอยากสั่งมีต้มเส้นแต่วันนี้ก็ไม่ได้ขายนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมนะฮะส้มตำ ทะเลนะครับ
ตำปู
ตอนนี้พนักงานเสิร์ฟน้ำแล้วนะฮะชื่อน้องอะไรครับผม
ชื่อแก้ม
นะน้องแก้มนะฮะเจ้าของร้านนั่นเองนะครับผมเนาะนะฮะนี่นะป้ายชื่อร้านอยู่นี่นะฮะ ร้านน้องแก้มน้องกล้าวนะฮะกล้าวนี่เป็นพี่หรือเป็นน้อง
คะ
กล้าวเป็นพี่หรือเป็นน้อง
ก้าวกับแก้มเป็นหลานค่ะ
อ๋อ
อืมเอาเอาข้าวหลาม
ชายคนโต
ครับผมนะ
หลานสุดที่รัก
อ๋อ
เป็นเป็นลูกของลูกชายคนโตนะฮะน้องแก้มน้องกล้าวเนาะนะครับ เท่ากับ เป็นคุณยายนะฮะเจ้าของร้านนะฮะ
ได้
บุกมาถึงครัวเขาเลยนะฮะ
บุกมาถึงครัวนะคะบอกว่าสะอาดไม่ต้องกลัวนะคะนี่
โอ้นี่นะทุกคนดูนะครับ
นี่นะคะ
ผักเผือกปลาหมึก
เอาฟังเสียงครกหน่อยฟัง
ถั่วหอย
อืม
เสียงครกหน่อย
ฟังเสียงครกด้วยแล้วดูแม่ค้าด้วยนะคะก็คือหนึ่งเสียงครกเสียงสากเด้อพี่น้อง
อือหือ
อืม โอ้โห ครกใหญ่แท้
อ่ะชิมดูชิมก่อน
ครกใหญ่มากนะฮะ
ครับ
อ่ะชิม
ก็สิบซิมบอก
เดี๋ยวพี่เสือชิมก่อน
มีทั้งปลาหมึกฝอยปลาหมึกหนวดปลาหมึก
อื ม
ปลาหมึกจริงๆหรือว่าปลาหมึก
เพิ่มความเค็มอีกนิดนึงครับผม
เอ้าหนูกลัวมันเค็ม
อืมมัก
แสดงว่าชอบเค็ม
เส้นเส้นนี้เขาเขาเอาปลาหมึกไอตัวมาหั่นเหรอคะ
คะตัวก็มีเส้นก็มีค่ะนี่ไงตัว
เป็นเส้นนี้หมายถึงว่าเขาสั่นเขาหั่น
หางมันไงคะหนวดมันอ่ะ
อ๋อ
อืม
นี่ไงตัวมันหนูก็ใส่ให้แล้วยังไง
อ๋อ โอเค
เนี่ย
ว้าดมือ
นี่จะแถมให้เอฟ
เป็นตัวก็ใส่
ซี ไปเลยค่ะเอฟ
ป้าโอ้
ซี
อืม
ยเหรอคะ
แถม
ป้าจะดี
อืม
ไม่เป็นไร
โอ้โหจับต้วงอยู่ขาดทุนนะคะแม่ค้า
ไม่เป็นไรเพื่อ เอฟ ซี หนูทำได้นี่ไงเป็นอะไรจะเป็นไม่ได้
โอ้ ยโอ้ ยโอ้
คนจริง
คนจริงของจริง
คนจริง โอ้โหแม่ค้านี่
เดี๋ยว
สุดยอด
ขึ้นขึ้นขึ้นมาเถอะ
แม่ค้าเรียกเรียกขึ้นมาถ่ายเลยนะคะ
ใส่ใส่จานกินนี่
ลืมลืม
แม่ค้าลืม
โอ้ประเดิมเหรอคะ
แม่ค้าลืม
โอ้ไม่ได้ขึ้นวันนี้นะวันห้ยุดฝนตกแต่เช้าค่ะป้าแดง
โอ แม่ค้าแบบใส่ใจมากเลย
พิเศษให้ เอฟ ซี เลยวันนี้นะไม่กลัว
โอ้โห โอ้โห
ลูกขาดทุนก็ยอมวันนี้นะเพื่อ เอฟ ซี
โอ้โ
โอ้โห
บุกมาถึงร้านเลยเห็นไหม
ห จัด
โอ้โห
ไม่เคยมีนะ
หนักเลยนะฮะ
จัดหนักจัดเต็ม
อ่า มีแต่ปลาหมึกล้วนๆแม่ค้าขาดทุนนะเนี่ย
แม่ค้าใจปั้ม
ปกติครก
แม่ค้าใจปั้ม
ปกติครกนี้ตามทะเลนี่กี่บาทครับผม
ฮะตามทะเลได้เกือบเป็นร้อยพูดแล้วนี่ใส่ใส่ทะเลเกือบครึ่งโลแล้ว
ปกติ ครับผม
โอ้โห
ให้ เอฟ ซี อย่างเดียวได้นี่ไม่เคยแถมให้ใครเลยนะ
โอ้ให้เอฟ ซีโอ้โห
อือหือ
ใจปั้มนะคะ เอฟ ซี
นี่นี่
เราเรียกพวกเราขึ้นมาถ่ายข้างบนด้วย
นี่
ปกติครกเท่าไหร่นะที่ขายอยู่น่ะ
นะคะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบแต่วันนี้
โอ้แปด
แต่นี่พิเศษทะเลเต็มเลย
คือจัดหนักจัดเต็ม
แม่ค้า
<laughs> ทุกคนดู โอ้โห น่ารับประทานมากนะฮะ ปลาหมึกเยอะมากนะครับ สมใจอยากเสือพาไปเลยนะฮะ อีพีนี้ไม่
น้ำลายไหล
แถมให้เอฟ
ธรรมดานะฮะ
ซี ไปเลยนะ
ฮะ
อือหื
นี่ค่าคายนี่นะ
อ
โอ้ย
ค่าคายนี่แถมให้เลยนี่ไม่ได้คิดตังค์ตัวนี้นะ
โอ้ยตา
แถมให้อีก
โอ้โหแถมมาอีกทำไมใจปั้มจังเลย
นี่นะครับผม
อ่า แถม
โอ้โหเปิดร้านใหม่ด้วยนะคะนี่
ข้าวเกรียบเขาเรียกข้าวเกรียบอะไรนะ
ข้าวเกรียบปลาทะเลค่ะ
โอ้
ข้าวเกรียบปลาทะเลนะฮะจากปักใต้
อร่อยมาก
แม่ค้าสวยด้วยนะร้านสาวก็น่ารักนะคะเอฟ
เลยนะฮะ อือหือ
ซี
ขายน้องแก้มหน่อยค่ะ
นะฮะแล้วก็ขอข้าว
น้องแก้มจ๋าคนสวยฝากร้านด้วยลูกอ่ะหันหน้ามาลูก
ขอข้าวเหนียวขนมจีนด้วยครับผม ขอข้าวเหนียวกับขนมจีนด้วยเด้อ
ก็บอกว่าฝากร้านตัวเอง
เออ
นะฮะตอนนี้นะครับ เขายกข้าวเหนียวมาให้ทั้งกระติบเลยนะ <laughs> นะฮะก็เอ่อคืออะไรนะข้าวเหนียวก็ไม่คิดตังค์นะครับ
อันนี้
กล้วยก็แถมมาให้อีกลูกหนึ่งไม่คิดตังค์นะนะฮะ
อันนี้ก็แถม
ข้าวเกรียบทะเลก็ไม่คิดตังค์อีกนะฮะอ้าวนะครับ
เดี๋ยวแถมให้เยอะอีก
ทุกคนนะฮะได้เวลาเสือกินแซ่บแล้วนะครับผม
ให้แต่ เอฟ ซี นะเดี๋ยวลูกค้าจะหาว่าแจกข้าวเกรียบ
มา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 กินน้ำเดียวมากินน้ำเดียวนะฮะอือหือ
อ
เดี๋ยวลูกืค้าจะแห่มา
ม
มันย้อนแสงหน่อยนะฮะ
ซื้อมาไหนว่าแจกแค่ปลาไม่ใช่ให้แต่ เอฟซี
อือหือ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาหา
ใครหิวก็แวะมากินได้นะคะอืมแซ่บมาก
มีได้เงียบ
สดจากทะเล
ฝนตกไงแต่สาวเอ้ยไม่กล้าขึ้นของเลย เพราะไม่กล้าลงถึงเลย
สดจากทะเลนะคะ
อ่ามันมันมีมันมีอย่าง แม่นอยู่จ้า ถ้ามันจะแกจะเขือเสกหลงเนี่ย
อืม
เดี๋ยวชิมข้าวเกรียบทะเล
สวัสดีค่ะ
โอ้มีแต่ยูทูบเบอร์ครับนี่ครับนี่
จ้ามาทานนะ
อืม
ครับผม
เอาอะไรคะ
มาเลยค่ะ
ขอบคุณครับเอาเลยครับ
อื
ใส่รองเท้าขึ้นไปได้ไหมนี่
ม
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรฉันไม่รู้จักเธอ
ไม่ต้องใส่อีเปิดขึ้นไปนะ
ไม่ ใส่ขึ้นมาเลยฉันก็ไม่รู้จักเธอด้วยไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
นี่ครับผม ผมอยู่บ้านโน่นบ้าน ไอ้เรื่องมีโดย
โดยตอนไหน โดยตอนตีหนึ่งเหรอ
อ่าเราแม่ค้ายักลงต่ำรถกันเนาะ
จิตจัด
ยกลงต่ำนี่มันจะมีเองได้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะฮะ ขออภัยที่
แม่ค้าใจปั้ม
ให้เห็นตอนกินนิดเดียวเพราะว่าหิวแล้วก็
ไม่ใช่เศษมันนะนี่เนื้อแห้งนี่
เดี๋ยวยายสมอนจะกินไม่ทัน
เนื้อทอดด้วยทอดเองทำเอง
ค่ะเข้าใจค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินไม่ทันยายสมอนพูดผิด อย่าลืมสั่งซื้อทีพีสกิน นะ ที พี Coffee Sea Buckthorn Plus Beta Glucan เนาะนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ
โอ้ยมือนี่น่ะ
อ่ะ ลืมเบอร์โทรร้านนะฮะ
โอ้มันนี่ลืมไปเนาะ
ตำทะเล แม่ค้าใจปั้ม
เลขอเนาะมันนี่เนาะ
เบอร์โทรร้าน ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เจ็ด
ผู้บ่าวรูปหล่อแท้
เก้าห้า เก้า หนึ่ง นะฮะ เผื่อท่านใดอยากจะ
เจ้านี่เนาะ
สั่งนะครับ
ขนาด
สั่งผ่านร้านโดยตรงแล้วก็ให้ไปส่งที่โคกน้องนา
โอ้สั่งไป เออสั่งเออเผื่อไว้เนาะ
เผื่อไว้เผื่อไว้เนาะนะผมนะฮะ
เอาเบอร์โทรนะคะ
วันนี้ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าฝนตกแต่เช้า
อืมข้างล่าง
เดี๋ยวมีแต่ส้มตำอย่างเดียววันนี้นะ
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสอง
อย่าลืมดูคลิป
ศูนย์เก้าสองบอกสิ
ย้อนหลังแล้วก็ ดูโฆษณาให้กับเสือพาไปด้วยนะครับผมนะท่านใดที่ ถามหา
ไปส่อง
พี่เสือเมื่อไหร่จะมาจำปาดงนะพี่เสือมาแล้วนะทุกคนนะครับ
ยายบอกแล้วก็ไม่ฟัง
เอาตำอะไร
โอ้เรียบร้อยตั้งนานแล้วครับผม
ตำทะเลค่ะเมื่อกี้นี่ค่ะเอาทะเลใช่ไหม
บอกโอเค
อ่ะนะครับ
ทะเลกับไทยก็เหมือนกันนะสั่งทะเลไหมกินด้วยกันได้ทั้งสามเลยไม่เผ็ดเนาะ
ขอบพระคุณนะครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
เพราะกินข้าวเจ้าเมื่อเช้านี่หมดหม้อหนึ่ง